การขับรถเนี่ยครับบางทีเราไม่สามารถที่จะรอให้มันมีจังหวะ ให้มันเกิดขึ้นเพื่อให้เราสามารถเลือกใช้จังหวะนั้นได้เสมอไปเราจำเป็นที่จะต้องสร้างมันขึ้นมาเองเร่งเพื่อที่จะไปเข้าด้านหน้าเปิดไฟเลี้ยวเอียงรถเปลี่ยนเลนชะลอหรือเบรกเพื่อที่ไปเข้าด้านหลังรักษาระยะห่างอย่าเข้าไปใกล้ครับใกล้แล้วจะไม่มีที่เร่งผมเปิดไฟเลี้ยวรอหลังจากนั้นเติมคันเร่งตามไปเลยการขับรถเลนสวนแซงก็คือคันเร่งไปครับหลังรถบรรทุกคันนี้โล่งใช้จังหวะนั้น ให้คุ้มค่า มากที่สุดครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูเทคนิคการสร้างจังหวะเพื่อให้ทุกคนสามารถขับรถได้ง่ายขึ้นไปอีกนะครับ หลายๆท่านคงดูคลิปเรื่องการตัดสินใจไปแล้วใช่ไหมครับว่าเราสามารถเลือกพื้นฐานการตัดสินใจได้อย่างไร ใช่ครับพื้นฐานมันเป็นอย่างนั้นเลยแต่ว่าคลิปนี้ครับจะเป็นเทคนิคการตัดสินใจเทคนิคการสร้างจังหวะ เพื่อให้เราสามารถขับรถได้ง่ายยิ่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับ สำหรับพื้นฐานที่เราจำเป็นจะต้องรู้ครับก็คือในเรื่องของความเร็ว ความเร็วนะครับเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างจังหวะ ให้เราสามารถเลือกใช้จังหวะนั้นได้อย่างปลอดภัย แต่ทุกคนอาจจะกำลังเข้าใจว่าผมจะชวนทุกคนขับเร็ว ไม่ครับแต่ผมจะชวนทุกคนมาสร้างจังหวะด้วยตัวเองแล้วใช้จังหวะนั้นให้ได้อย่างคุ้มค่าและปลอดภัยมากที่สุดครับการขับรถเนี่ยครับบางทีเราไม่สามารถที่จะรอให้มันมีจังหวะ ให้มันเกิดขึ้นเพื่อให้เราสามารถเลือกใช้จังหวะนั้นได้เสมอไป บางครั้งครับเราจำเป็นที่จะต้องสร้างมันขึ้นมาเองมันมีทั้งในเรื่องของการเร่งเพื่อที่จะไปเข้าด้านหน้ามันมีทั้งในเรื่องของการชะลอหรือเบรก เพื่อที่ไปเข้าด้านหลังเราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้เองครับวันนี้ครับผมก็เลยจะพาทุกคนมาดูเทคนิคนี้ครับเพื่อให้ทุกคนสามารถขับรถได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ งั้นถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูเทคนิคการสร้างจังหวะกันเลยครับไป เรามาเริ่มการสร้างจังหวะ จากในเมืองกันก่อน เพราะว่าหลายๆท่านนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องการ สร้างจังหวะในเมืองการเปลี่ยนเลนในเมืองเนี่ยแหละครับ การขับรถตามนอกเมืองรถน้อยๆมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเข้าเมืองทีไรเนี่ยสิ ยากทุกทีผมต้องการจะเลี้ยวขวาที่แยกไฟแดงข้างหน้า ทำยังไงง่ายเนี่ยครับเลือกได้ทั้งไปข้างหน้ากับเข้าข้างหลังแต่ว่าตอนนี้ครับเห็นไหมพี่เขาไปข้างหน้างั้นผมเลือกเข้าข้างหลังดีกว่า นี่ครับเห็นไหม บางทีมันไม่ใช่ในเรื่องของการที่จะต้องซิ่งไปเร็วๆอย่างเดียว บางครั้งมันมีในเรื่องของเอ้าชะลอเข้าหลัง ก็ได้นี่นา เห็นไหมล่ะ นี่ครับ เข้ามาปุ๊บปรับความเร็วเลี้ยวไปตามทางครับ อยากอยู่เลนไหนเลี้ยวเข้าเลนก่อนหลังจากนั้นเอาอยากไปละเปิดไฟเลี้ยวเปลี่ยนเลนนี่ครับเห็นไหม ได้แต่ว่าเราควรที่จะเข้าเลนก่อนตอนนี้เลนหายเนี่ยเลือกที่จะใช้คันเร่งมาข้างหน้า ก็ได้เหมือนกันเนี่ยดูนะเลนหายนะผมเลือกที่จะใช้คันเร่ง เข้า ด้านหน้า เห็นไหม มันจะสามารถทำให้เรา ขับง่ายครับผมไม่ได้ทับเส้นทึบผมเปิดไฟเลี้ยวเนิ่นๆตามกฎหมายกำหนด ผมไม่ได้เหวี่ยงรถ ปาดหน้าใครไม่มีใครบีบแตรผมใช่ไหมครับ เนี่ยแหละก็คือการสร้างจังหวะแล้วการสร้างจังหวะมันไม่ใช่แค่ทำให้เราไปถึงจุดหมายได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยเท่านั้น การสร้างจังหวะมันก็ปลอดภัยกับคนอื่นได้เหมือนกันนะ ถ้าเรา ไม่ยอมใช้จังหวะที่มี แล้วเราปล่อยให้มันอันตรายลังเลลังเลตัดสินใจจนทุกอย่าง มันชุลมุน อันนี้ครับก็อันตรายได้เหมือนกัน งื้องักเนี่ย บางทีมันก็ยุ่งวุ่นวายทั้งถนนเลยมันก็จะต้องฝึกในเรื่องของการดูกระจกให้เป็นถ้าสมมุติว่าเรายังไม่แม่นเราก็อาจจะเลือกตัดสินใจแบบพื้นฐานไปก่อนได้ แต่ว่าถ้าเราแม่นแล้วเนี่ยเรามองปุ๊บรู้ปั๊บว่าระยะห่างมันไม่ได้น้อยลง ระยะห่างมีปลอดภัย เอียงได้ คันเร่งไปได้มันจะสามารถทำให้เราเข้าเลนได้เร็วเปลี่ยนเลนได้เร็วลดเวลาการงึ้งงักตอนเปลี่ยนเลนได้ครับ โอ้ด้านหน้าเป็นวงเวียนครับ เขาเรียกวงเวียนนี้ว่าวงเวียนเจดีนักเลงครับ ซึ่งเนี่ยทุกคนดูสิ วงเวียนอันเล็กๆแต่รถเนี่ย4ทิศ ทิศละกี่เลนก็ไม่รู้ละ มันจะยุ่งวุ่นวายแค่ไหนเนาะ โจทย์ของผมก็คือจริงๆตรงนี้มันมียูเทิร์นแหละ ซึ่งผมสามารถยูเทิร์นตรงนี้ได้แต่ผมจะไปวนวงเวียนให้ดูแล้วก็มาออกเหมือนยูเทิร์นตรงนี้นะครับ เนี่ยเพื่อให้ทุกคนเห็นทั้งในเรื่องของจังหวะวนอยู่ต่อและจังหวะออกมันเป็นยังไงนะครับอ่ะลองดู ถ้าผมยังไม่ออกเนี่ยผมสามารถอยู่ชิดด้านในก่อนได้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมต้องการจะออกผมค่อยๆบานออกด้านนอกอันนี้คือกฎสากลของวงเวียนครับ พี่ฝ่าไฟแดงนะพี่คุกกี้ ไม่เป็นไรครับเราไม่ใช่ตำรวจ เราทำอะไรไม่ได้ บีบแตรไม่ได้ ด่าก็ไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรอยู่เฉยๆครับ เราแค่ไม่ทำเหมือนเขาก็พอกฎของวงเวียนคืออะไร กฎของวงเวียนก็คือถ้าสมมุติว่าเราอยู่ด้านในเนี่ย เราไปต่อไปต่อไปต่อแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการจะออกเนี่ยให้เราย้ายตัวมาอยู่ข้างนอกเรื่อยๆเนี่ยครับถ้าเขาต้องการจะไปเนี่ยเขาก็ไปเขาไปแต่เนี่ยดูพี่บัสเห็นไหมเขาจะออกเขาก็ต้องมาอยู่เลนด้านนอกครับเขาไม่สามารถที่จะอยู่เลนในแล้วตัดมาใช้ทางออกได้ เราควรจะเตรียมตัวเนิ่นๆครับถ้าสมมุติว่า ต่อไปข้างหน้ามันคือทางออกเราควรจะต้องเบี่ยงมาออกข้างนอกครับเราไม่ควรที่จะแบบตัดพัวจากด้านใน บางที มันมีหลายเลนไงตรงกลางข้างๆเราเขาอาจจะไปก็ได้นะ อันนี้ครับเดี๋ยวลองดูเตรียมตัวเนิ่นๆครับใช้จังหวะสร้างจังหวะอาจจะมีเร่งเพื่อเข้าข้างหน้าอาจจะมีชะลอเพื่อเข้าข้างหลังเดี๋ยวลองดูครับ วงเวียนเนี่ย เขาบอกว่าให้รถด้านในไปก่อน ก็กฎหมายมันเป็นอย่างนั้นครับแล้วถ้าใครทำผิดไปจากนั้นก็คือผิดกฎหมาย แต่ว่าประเทศไทยครับบางทีมีคนไม่รู้กฎหมายบางทีมีคนไม่ทำตามกฎหมาย เราก็ต้องระวังตัวของเราไว้ด้วยบางทีเราอาจจะอยู่ข้างในแต่เขาซัดมาปู๊ดเงี้ย อันตรายถ้าเราดูไว้ก่อนมันก็จะทำให้เราขับได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เรารู้แล้วว่าต่อไปเนี่ยตาเราแน่นอน ผมเข้าเกียร์รอเลย หลังจากนั้น ไปโลด ยังไม่ออกใช่ไหมครับยังไม่ออกงั้น อยู่ด้านในไปก่อน ยังไม่ออกเราอยู่ด้านในไปก่อนได้ปึ๊บอยู่ด้านในไปก่อนได้ อันนี้ก็ยังไม่ออกแต่ว่าอันต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องออกแล้วครับ ผมเฉียงเฉียงออกมาเฉียงเฉียงออกมา เฉียงเฉียงออกมา เฉียงเฉียงออกมา นี่ เห็นไหม ออกได้ เราเลือกเลนให้ถูก มันจะทำให้เรา ขับง่ายครับเลือกเลนให้ถูกดูจังหวะดูเพื่อนรอบข้างอย่าไปจมกับกระจกอย่างเดียวดูสถานการณ์รอบตัวด้วย พารถไปพยายามรักษาลู่ครับแต่ว่าถ้าจังหวะที่จะเปลี่ยนเนี้ยเราดูไม่มีรถเราก็คันเร่งไปได้เลยครับมา ในเมืองกันต่อเนี่ย เลือกจังหวะง่ายๆถ้าเห็นรถโอ้รถพี่ใหญ่เขาอาจจะช้าเนี่ยผมเปิดไฟเลี้ยวเอียงเปลี่ยนเลนเนิ่นๆเลย เพราะผมรู้แล้วว่าพี่ใหญ่น่าจะช้าแน่นอนผมอยู่เลนกลางน่าจะได้ไปผมเลือกเปลี่ยนเลนในจังหวะที่ง่ายที่สุดก็คือไม่มีรถมา เห็นไหมครับถ้าสมมุติว่า เราเนี่ยเห็นแล้วว่าเราต้องการจะมาเลนนี้แต่ว่าเราเนี่ยแบบยังไม่มาสักทีเปิดไฟเลี้ยวทิ้งไว้หรือลังเลอยู่ในจังหวะที่มันโล่งๆแล้วพอรถมามันจะทำให้เรายากครับ หลายๆท่านนะครับเนี่ย ที่ไป driving coach มาก็จะเจอปัญหานี้ครับตอนรถว่างๆอ่ะ ไม่ไปเปิดไฟเลี้ยวไว้แต่ไม่ไปรอจนแบบชุลมุนชุลมุนแล้วคราวนี้มันก็ยากมากกว่าเดิมเยอะเลยครับ มีจังหวะแล้วใช้ครับมันจะทำให้เราขับง่าย ไฟเขียวนะครับถ้าสมมุติว่าเราอยู่คันหน้าสุดนะ จังหวะ ง่ายมากกดคันเร่งไปเลยปู๊ดนั่นน่ะแล้วอยากอยู่เลนไหนก็อยู่แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้อยู่คันแรกเนี้ยก็ไม่เป็นไรเนี่ยพอรถมันออกไฟแดงมา มันก็จะพอมีจังหวะให้เราสามารถ ทำอย่างอื่น ได้เนี่ยอยากเปลี่ยนเลนไปไหนเนี่ย ได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการก็ไม่เป็นไรแรกๆเราอาจจะซ้อมคิดก่อนก็ได้นะเนี่ยซ้ายโล่งจะไปซ้ายก็ได้แต่ตอนนี้ขวาเร็วขวาไม่ได้ละ ต่อไปผมต้องการที่จะเลี้ยวซ้ายจังหวะไหนดี นี่ไงเห็นไหมเร่งเข้าข้างหน้าเปิดไฟเลี้ยวเอียงรถ เปลี่ยนเลนนี่ครับอันนี้ก็คือการ เร่งเข้าข้างหน้า เห็นไหม ง่ายๆแต่ว่าถ้าเราไม่เร่งล่ะ จังหวะเมื่อกี้จะกลายเป็นการตีคู่เลย ตีคู่เมื่อไหร่ไม่มีช่องไปครับ ไม่มีช่องไปแน่นอนเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเลือกว่า อันไหนล่ะง่าย คันเร่ง ไปได้ไหมถ้าหน้าเขาโล่งเราคันเร่งได้ครับแต่ว่าถ้าหลังเขาโล่ง ถ้าเขาขับเร็วเราก็ชะลอเข้าหลังดีกว่า นี่ครับ ต่อไป นี่คันนี้ คันขาวก็อยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าเขาเริ่มช้าแล้วเห็นปะ เขาเริ่มช้าละเขามาอยู่เลนผมแล้วโอเคงั้นผมไปเลนเขาเนี่ยสลับกันได้ เห็นไหมครับ ต่างคน ต่างสร้างจังหวะต่างคนต่างเลือกจังหวะ ในที่ตัวเองง่ายครับอันนี้ก็คือการ ขับรถ ในเมืองครับ มีทั้งชะลอ มีทั้งเรื่องของการ เร่ง มีหมดเลย ถนนที่ รถเร็วๆอย่างนี้ล่ะ สร้างจังหวะยังไง หลายๆท่านครับ อาจจะกลัวในเรื่องของ รถเร็ว อาจจะกังวลในเรื่องของการสร้างจังหวะแต่ว่าเนี่ย มันง่ายนะถ้าเรามองทางออกใช้ให้เป็นเนี่ยตอนแรกเราดูเลยเลนเรามีเท่าไหนใช้ให้คุ้มครับเฉียงๆออกมาเห็นปะออกมาได้ออกมาตั้งแต่ตอนโล่งๆแต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่เห็นทางของตัวเองเรากังวลมากเกินไป แล้วเราไปเบรกเราขับมาแล้วเราไปแบบเบรกจื้อจอด คราวนี้ครับยากขึ้นมาทันที เมื่อไหร่ก็ตามที่ เรา จอดรถแล้วเราจะเปลี่ยนเลนไปในเลนที่เขาขับเนี่ย มันจะค่อนข้างยากใช่ไหม นั่นแหละมันคือการสร้างจังหวะเราพยายามไหลๆมาดูรถให้ชัวร์เทียบข้าง จากนั้นไป ในเรื่องของ การขับเร็วๆละ เป็นยังไงล่ะการสร้างจังหวะตอนนี้ผมอยู่เลนที่2นับจากซ้าย ก็เป็นความเร็วที่ค่อนข้างช้า เนี่ยรถเลนที่3ก็จะเร็วกว่าแล้วเขาก็จะ อยู่กันเป็นสาย ตอนนี้ผมขับอยู่ 70 ถ้าสมมุติว่ารถทางขวามาเยอะๆเนี่ย มันก็จะทำให้ผม เปลี่ยนเลนยากนอกจากผมจะต้องรอในจังหวะที่ รถโล่งใช่ไหมครับเนี่ยแล้วทุกคนลองดูนะถ้าผม ไม่ทำอะไรเลย อีกแป๊บเดียวผมจะไปติดตูดพี่ใหญ่ละใช่ไหมพอติดตูดพี่ใหญ่เมื่อไหร่เนี่ยยากขึ้นมาทันที เอายังไงล่ะทีเนี้ย ตอนนี้ครับก็คือจะต้องใช้การสร้างจังหวะแล้วดูพี่ซีวิกมาเร็วใช่ไหมพี่ซีวิกขวาสีขาวมาเร็ว งั้น โอเคโอ้มีรถตามมาตอนนี้ผมคลอตามคันหน้าไปก่อนรักษาระยะห่างอย่าเข้าไปใกล้ครับใกล้แล้วจะไม่มีที่เร่งผมเปิดไฟเลี้ยวรอหลังจากนั้นเติมคันเร่งตามไปเลยเนี่ยเห็นปะ เติมคันเร่งตามนี่ครับก็คือการสร้างจังหวะ จังหวะเนี้ย มันจะสามารถทำให้เราเปลี่ยนเลนเข้าตามตูดได้ ไม่ต้องรอนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอทำเป็นขั้นตอน1 2 3 4ไม่ เราดูให้ชัวร์ ทำพร้อมกันได้ครับหัวใจสำคัญก็คือ การที่เราเว้นระยะห่างมากพอเราจะมีพื้นที่ในการเร่งครับ แต่ถ้าเราไม่เว้นระยะห่าง คราวนี้ครับ ยากเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตการไม่เว้นระยะห่างให้ดูนะครับ ทุกคนเห็นรถ ซีเมนต์ข้างหน้าใช่ไหมครับ เนี่ยตอนนี้โอ้โหชุลมุนมาก ถ้าผมไม่เว้นระยะห่างนะ ลองดูซิ จะเปลี่ยนเลนยังไง เนี่ยตอนนี้ ชุลมุนกันมากเลยครับ ทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์ ตอนนี้ติดตูดละ แล้วดูสิ เปลี่ยนเลนยังไงในเมื่อขวามาเห็นไหม ขวามาเปลี่ยนเลนไม่ได้ไม่มีที่เร่งไป เนี่ยครับ มันติดตูดเกิน อ้าวแล้วคราวนี้เอายังไง รถบัสมาอีก กลัว รถใหญ่ อ้าวไปไม่ได้อีก เนี่ยครับก็คือ เราไม่มีพื้นที่ในการเร่งเนี่ย เราไม่ได้สร้างจังหวะไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วดูสิมอเตอร์ไซค์ยังแซงเห็นไหม เนี่ยและยังไงดีกระบะมารถตู้มาโอ้ยไปไม่ได้ละอ้าวงั้นแก้ครับจังหวะนี้คือต้องแก้แล้วชะลอ ก่อนชะลอคลอให้มีพื้นที่ด้านหน้าใช่ไหมครับอ้าวลองดูหลังกระบะคันนี้พอไปได้ ผมเปิดไฟเลี้ยวรอ หลังจากนั้นผมคันเร่งซัดตามปื๊ด นี่ฮะเห็นไหม คันเร่งซัดตามไปเลย แล้วมันจะเปลี่ยนเลนง่ายมาก เนี่ยครับ ทั้งที่ไม่ได้ขับเร็วเกินกฎหมายกำหนด ไม่ได้แบบเหยียบปูดไป คันเร่งตามไปเฉยๆสร้างจังหวะอ้าวต่อมา ผมขับอยู่80อยากไปเลนขวาอยากขับเลนขวาบ้าง ทำไงอ่ะ ผมขับ80เลนขวาเขาน่าจะประมาณสัก110มากันเป็นสายเลย ไปได้ไหม ถ้าไปเนี่ยเขาเบรกกันยกสายเลย เขาจะสวนให้เอานะครับ ไม่ได้ เราควรที่จะต้องมีความเร็วเท่ากัน หรือมากกว่าก่อนแล้วมันจะทำให้เราเปลี่ยนเลนง่ายนะ เอาไงดีอ่ะ อยากเข้าตรงไหนอ่ะตอนนี้ผมตัดสินใจว่าจะเข้าหลังคันขาวนะ เดี๋ยวรอดูว่าจะเข้าได้ไหม พี่กระบะเขาเข้างั้นไม่เป็นไรงั้นปล่อยให้พี่กระบะเขาเข้าไปก่อนเห็นไหมพี่กระบะเขาซัดตามเลยจนผมเนี่ยออกไม่ได้ ตอนนี้หลังต้องหลังโคโรล่าคอร์สละ นะครับต้องหลังโคโรล่าคอร์สละ จังหวะนี้ต้องไปเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพี่กระบะด้านหลังเขาจะมาอีกทีเนี่ยคันเร่งซัดตามพี่โคโรล่าคอร์สไปได้เลยปึ๊บเห็นไหม ได้อยู่ขวาแล้วฮะ ได้อยู่ขวาแล้วเห็นไหม นี่ไง มันคือการสร้างจังหวะทำความเร็วให้ใกล้กันแล้วมันจะขับง่าย นี่ครับแล้วทีเนี้ยก็ไม่มีอะไรเราสามารถอยู่ในเลนของเราไปได้เลยอ้าวแต่อยากกลับล่ะ กับซ้ายล่ะผมจะเลือกจังหวะยากให้ดูแล้วกันก็คือเลือกจังหวะหลังพี่เบิ้มจริงๆก็ไม่ควรเลือกหรอก เนี่ยเห็นป่ะเราก็จะต้องยกมา ถ้าจังหวะง่ายล่ะ ทำยังไง เนี่ยรู้ว่าพี่เบิ้มเขาช้าใช่ไหมหน้าเขาโล่ง เนี่ยเราเลือกจังหวะง่ายได้นะก็คือเข้าเฉียงเฉียง เห็นป่ะ เข้าเฉียงเฉียงได้เลย เนี่ย ถ้าเรารู้ว่ารถคัน ซ้ายเราส่วนมากคันซ้ายเราใช่ไหมจะช้ากว่าเรา เราเห็นหน้าเขาโล่งเนี่ย เราเฉียงเฉียงเข้ามาได้เลยเข้าหน้าเขาครับ จะสบายนี่ครับ และการสร้างจังหวะอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ การสร้างจังหวะในถนนเลนสวนแบบนี้ครับซึ่งการขับรถเลนสวนนะครับสิ่งสำคัญก็คือ ต้องใช้จังหวะนั้นให้คุ้มค่าครับ ถ้ามี ก็ต้องใช้มันให้คุ้มรีบรับมันรีบใช้มัน ใช้เวลาเสียเปล่าให้น้อยที่สุดครับ อันเนี้ยเลนสวนอยากแซง ก็ต้องแซงอยากแซงก็ต้องคันเร่งไป จะทำเหมือนการเปลี่ยนเลนเฉยๆไม่ได้แล้วครับแซงก็กดปูดไปแซงก็กดปูดไป ใช้จังหวะนั้นให้คุ้มค่า มากที่สุดครับ แต่ว่ามันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัย ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่ทำผิดกฎจราจรด้วยนะครับลองดูซิผมจะ สามารถสร้างจังหวะนั้นได้หรือเปล่าลองดู ถ้าอยากไปมันก็ต้องเฉียงเฉียงดูครับ ถ้าไม่เฉียงเฉียงดูเนี่ยเราก็จะ ไม่เห็นเลย จังหวะไหนที่อันตรายเช่นแบบจังหวะเนี้ยที่มีรถมาเนี่ยเห็นปะผมก็ไม่เลือก นี่ครับ จังหวะเนี้ยมีรถมาผมก็ไม่เอา อันตราย เรารอได้บางอย่างมันก็ไม่คุ้มค่ากับการลงทุนการทำไปครับ รอได้ไม่มีปัญหาเนี่ยสมมุติพี่กระบะอยากแซงเนี่ยเขาแซงกันสบายเห็นปะ นี่ก็เดี๋ยวเราจะทำอย่างนั้นเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราก็จะใช้จังหวะกดปูดกดปูดเหมือนกัน ตอนนี้หลังกระบะ หลังรถบรรทุกคันนี้โล่งเห็นปะ แซงก็คือคันเร่งไปครับแซงก็คือแซง หลังจากนั้นพ้นปุ๊บเฉียงเข้าเนี่ยครับใช้จังหวะนั้นให้คุ้มค่ามากที่สุดครับ รับมันทำมันรีบออกรีบเข้าไปอยู่เลนเขาให้น้อยที่สุดครับ แซงก็คือปูดไป รีบออกแล้วก็รีบเข้าครับ อ่ะดูสิข้างหน้าโอ้โหเป็นพวนเลย ก็ถ้าบางที่ มันแซงไม่ได้ มันอันตราย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องฝืนมันครับ เราก็สามารถ ขับตามไปก่อนได้ไว้เห็นจังหวะไว้ทำจังหวะได้ ก็ค่อยทำได้เหมือนกันครับ เอาละครับงั้นวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณครับผมก็หวังว่าทุกท่านก็คงเห็นการสร้างจังหวะในหลายๆจังหวะสามารถเอาไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเองได้เลยครับบางอย่างมันไม่มีถูกมันไม่มีผิด 100% เสมอไปครับ อะไรง่ายอะไรปลอดภัยอะไรเหมาะสมกับเรา เลือกใช้อันนั้นได้เลยครับ เอาละครับงั้นวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเคย งั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ